นี่คงจะเป็นบุญของเขาทำให้อาตมาเกิด ปรับเปลี่ยนทิศทางของชีวิต เราน่าจะศึกษาศาสนาพุทธของเรา น่าจะมีอะไรดีๆเพราะอาตมาเรียนแต่คัมภีร์ไบเบิลทั้งนั้น ตั้งแต่เยเนซิสโยฮันมัทธิวมาระโคลูกาฟิลิปไปเรียน ถ้าอย่างนั้นเราน่าจะศึกษาพุทธศาสนาน่าจะมีอะไรดีๆมันมีอะไรช่วยมาก เกิดอยากจะสร้างกุฏิทำบุญขึ้นมา ที่อยู่ไม่พอกันสมัยนั้นในวัดหนองป่าพงในวัดสาขา ทำให้อาตมานึกว่า เราเคยซื้อเหล้ากิน ขวดละ 7,000 8,000 ก็ซื้อ เราน่าจะทำบุญลองดู ตอนนี้จิตใจมันเริ่มเปลี่ยน ก็ขอสร้างกุฏิหลังหนึ่งสมัยนั้น ลงทุนสร้างกุฏิไปหลังหนึ่งห้องเดียวกุฏิกรรมฐานมีห้องน้ำด้วย ไม่แพงสมัยนั้น 7-8,000 บาท ตกลงเอาเงินให้เขาเสร็จนั่งรถเข้ากรุงเทพรถคว่ำม้ามแตกนอนอยู่โรงพยาบาล41 วัน ทำให้คิดมากว่าบาปมีจริงหรือไม่บุญมีจริงหรือไม่ เมื่อก่อนเรากินแต่เหล้าเมาแต่ยาเราใช้ชีวิตไม่ได้ทำประโยชน์แก่ผู้ใดเลยในโลกเราไม่เป็นไร เรากลับมาสร้างบุญในศาสนาพุทธทำไมเราจึงต้องมาเจ็บปวดรวดร้าวรอดลมรอดตาย หรือว่าพระผู้เป็นเจ้าลงโทษเรา เพราะช่วงนี้จิตใจมันก็แอนตี้กันมันจะแยกทางระหว่างศาสนาคริสต์มาสู่พุทธ เมื่อเจอเหตุการณ์นี้ก็ย้อนกลับคืนเพราะคัมภีร์ไบเบิลหน้าแรกๆเปิดไปเยเนซิสก็สอนเรื่องพระเจ้า We are sons of God, we live together, we must be to love other doing according to the purpose of God แปลจากคัมภีร์ไบเบิลจากภาษาเฮบรูมาเป็นภาษาอังกฤษ แปลสู่ภาษาไทยว่า เราเป็นบุตรของพระผู้เป็นเจ้า พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างเรามา เราอยู่ด้วยกันเราจะต้องรักกัน เราจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่พระผู้เป็นเจ้า เราจะต้องทำตามพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าถ้าเราจะทุกข์ยาก เอาสวรรค์ มาล่อเอานรกมาขู่ให้เรากระทำสิ่งเหล่านี้คิดจนจะเป็นโรคประสาทตาย เห็นพระไม่ได้อาตมาก็ไปถามบาปเป็นอย่างไรบุญเป็นอย่างไรทำไมผมไปสร้างกุฏิแล้วรถคว่ำผมต้องนอนอยู่โรงพยาบาล41 วันต้องตัดม้ามออกนี่มีแต่บาดแต่แผลตามหน้าตามตาเรานี่ขาดไปหมด แต่ก่อนบุคีหลายไผ่เปปานนี้สีใครๆเนี่ยจักหน่อยอยู่ ทีนี้ก็ทำให้คิดมากจนวันหนึ่งนอนหลับ ฝันไปตอนจะสว่าง ฝันเห็นพระเหลืองๆมาบอกว่าคุณอ่านแต่คัมภีร์ไบเบิล ถ้าคุณอยากรู้จักบาปจากบุญ คุณจงไปอ่านพระไตรปิฎก ซึ่งความจริงนั้นอาตมาเห็นพระไม่ได้ไปถามทุกองค์ ยิ่งเห็นพระกรรมฐานยิ่งไปถามเรื่องบาปเรื่องบุญ คำตอบของพระแต่ละองค์ไม่ทำความสงสัยให้สิ้นไปได้ ไม่ประทับใจยังสงสัยเรื่อยไป จากวันนั้นอาตมาตื่นขึ้นมาก็มาจดชื่อพระไตรปิฎกไว้ แล้วก็ไปเที่ยวยืมตามวัดบ้านอาตมาเป็นบ้านนอกมาก บ้านนอกมากสมัยนั้นไม่มีทางรถต้องเดินออกมาอำเภอ20 กิโล อาตมานี่เป็นคนบ้านนอกเกิดบ้านนอกไม่มีความรู้อะไรพ่อแม่ยากจน จบแค่ชั้นป.4 ก็แล้วกันไปเลย มาบวชนี่ก็เพิ่งจะ8 พรรษานักธรรมตรีก็ไม่ได้เพราะไม่ต้องได้เรียนไม่ต้องไปสอบ อ่านแต่พระไตรปิฎกมาเท่านั้นเอง นี้ที่สุด ก็ไปหายืมพระไตรปิฎกไม่มี มายืมอำเภออำเภอก็ไม่ให้ลงทุนไปซื้อเองทั้งชุดที่กรุงเทพ พอมาเปิดอ่านเล่มเดียว เล่มเดียว เปิดถูกช่วงมันพอดีพอดีมูลปัญนามัชฌิมนิกายเล่มที่12พระพุทธเจ้าเล่าเรื่องที่ท่านออกไปบวช กับโพธิราชกุมาร ดูก่อนราชกุมาร เรานั้นเป็นผู้มีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความแตกสลายความเศร้าหมองอยู่รอบด้าน เราก็ยังมัวลุ่มหลงแสวงหาเทิดทูนบูชาเอาสิ่งที่มีความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ความแตกสลายความเศร้าหมองความพัดพรากอยู่รอบด้านมาเป็นของเรา ก็อะไรเล่าเป็นสิ่งที่มีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดาบุตรภรรยาสามีทาสกรรมกรแพะแกะโคลาเงินทองทะไล่ไปหมดเลยสิ่งเหล่านี้ต้องพัดพรากจะต้องแตกสลายทำลายไปแม้เราก็จะจากสิ่งเหล่านั้นแม้สิ่งเหล่านั้นก็จะต้องจากเรา แต่เราก็ยังมัวลุ่มหลงแสวงหาสิ่งที่มีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความแตกสลายความเศร้าหมองอยู่รอบด้าน ถ้าฉะไหนเสียเราพึงแสวงหานิพพานอันเป็นที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ที่เกษมแห่งโยคะเถิด ดูก่อนราชกุมารในสมัยนั้นเราก็ยังหนุ่มเที่ยว เส้นเกศายังดำสนิทยังเจริญด้วยวัยแห่งปฐมวัย ความคิดอย่างนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า การครองเรือนคารวาสเป็นหนทางอันคับแคบเป็นทางนำมาซึ่งธุลีทั้งหลายยากที่จะประพฤติพรหมจรรย์นี้ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงเหมือนสังที่เขาขัดดีแล้ว ถ้าไฉนเสียเราพึงออกบวชการบรรพชาเป็นหนทางอันว่างโปร่ง เบาสบายเหมาะแก่การประพฤติพรหมจรรย์นี้ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยสิ้นเชิงได้ ราชกุมาร เรานั้นยังหนุ่มเทียว เส้นเกศายังดำสนิทยังเจริญด้วยวัยแห่งปฐมวัย เราได้ปลงผมโกนหนวดนุ่งห่มผ้ากาสาวพัส บวชออกจากเรือนเป็นผู้ไม่มีเรือนเสียทั้งที่น้ำตานองหน้าของพระราชบิดามารดาและพิมพา อ่านไปขนลุกขนพอง น้ำตาร่วงน้ำตาไหล สะท้อนในหัวใจว่าท่านมี เพียบพร้อมทุกอย่าง ท่านสละสิ่งเหล่านี้ออกไปบวชไม่ง่ายเลยท่านต้องร้องไห้น้ำตานองหน้าบิดามารดาก็ไม่ปรารถนา ภรรยาก็มีลูกน้อยๆก็มีสมบัติทุกอย่าง หวนกลับมาถึงตนเอง เรานี้ไม่มีอะไรเลย ถ้าจะออกบวชเนี่ยไม่มีใครร้องไห้ แม้เราเองก็ไม่ต้องร้องไห้น่าจะบวช อาตมาอ่านพระไตรปิฎกวันนั้นวันแรกอยากบวชตั้งแต่วันนั้น หลังจากนั้นก็ค้นคว้าศึกษาไปอ่านไป10 ปี10 กว่าปีจึงได้มาบวช อันนี้คือชีวิตที่หลงทาง เกิดมาท่ามกลางสังคมที่มีศาสนาพุทธ อาตมานั้นจะว่าไปแล้ว เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิมากพ่อแม่พาไปวัดตั้งแต่อายุ 3-4 ขวบ พระเทศในวัดสมัยก่อนอาตมาจำได้ ยถาสัพพีอะไรต่างๆได้ตั้งแต่ยังไม่ลงเรียน พระสมัยก่อนไม่ได้เทศมากมายเอาใบลานมาก็มานั่งนบอ่าน มีแต่นิทานมีแต่ชาดก แต่นั่นยังมีนาคาเลลำสันซื่อเป็นจานนิคมค้นคังเพ่งพ่อตื่อเมืองลองหล่นลุงลังลานยานน้ำเพล้อมละวังตายอยู่สัวตาหงคำเศร้าเศร้าเทเที่ยวสมเภาอุดมโดยดังดาวดึงฝ่ามีพนังกันหลายทันแถวตาดคนลวงเขาแล่งเศร้าสวนสนทานเอ่ยเมืองเป็นจานจำได้เรื่องสังเรื่องสินชัยปาเดกปาสโมสุ โสวัตสุริวงศ์แม่พาไปฟังตอนเย็นๆกลับมาแม่ก็เล่าให้ลูกให้หลานให้พี่ให้น้องฟังพี่ชายคนโตพี่สาวบีบแข้งบีบขาแม่ก็เล่านิทานให้ฟังตรงไหนแม่ลืมอาตมาก็เล่าต่อตรงนั้นแม่เล่าผิด ก็เล่าต่อสมัยก่อนบ้านเมืองมีศีลมีธรรมดีไม่มีวิทยุไม่มีโทรทัศน์ ระบบศีลธรรมสัมพันธ์มันก็ดีเรียกว่า Cultural Relationship System ระบบศีลธรรมที่มันสัมพันธ์กัน พ่อแม่ไปฟังในวัดตกเย็นมากลางคืนมาเล่าให้ลูกให้หลานฟังก็รู้จักอายชั่วกลัวบาป เป็นเบ้าหล่อหลอมจิตใจเป็นแบบพิมพ์ในครอบในครัวที่ดีที่งาม อาตมาก็จำสิ่งเหล่านี้ มาเห็นพระธาตุเก้าชั้นนี่ก็นึกถึงที่เคยไปฟังมา ตั้งแต่ตอนเด็กๆเขียนไว้ในวรรณกรรมของอีสานวัดบ้านวัดป่า วัดบ้านจะต้องมีเจดีย์ใหญ่ๆเจดีย์ดัวดวงปีผลพงบ่หูเกเมือนหอยเฮื่องเหลมหูงามท่านเอ้ย พางทางเหลื่อมค่ำขอบพันเสาย่นย่นเศร้าเป็นจานจูดเทียนตามไต่เจดีย์ดัวดวงปีผลพงบ่หูกีเมือนหอยเฮี้ยงเหล่มลูกงาม หมายความว่ามีเจดีย์ใหญ่ๆและมีเจดีย์เล็กๆเป็นลูกมันเรียงรายกันรอบเป็นร้อยๆหลังจากนั้นก็พรรณนาถึงพระในบ้านมีความรู้แตกฉานเรียนคัมภีร์ศาสนามาติกา แต่ว่ามีหมู่สังฆนาหูแปรถ้ำไขศาสตร์หุงคำเผาเศร้าตามไต่เกลือเฮื่องซัวซัวสั่นสังโฆหำเฮียนถ้ำแปรตีกากาวขานไขก่วงว่านเรื่องว่านแล่งเหลื่อมลงฟังธรรมเทศถูกทัวหนาใจแจ้งจอดบุญทานเอ้ย นี่ไม่ได้พูดเป็นสำเนียงพูดเป็นถ้อยคำธรรมดาถ้าเทศเป็นอีกอย่างหนึ่ง แปลว่ามีวัดใหญ่ๆมีเจดีย์เหมือนวัดหนองแวงเราขณะนี้และมีเจดีย์เล็กๆรายรอบตกเย็นมาจะมีแสงไฟ จากเทียนพระเณรอ่านหนังสือ แปล บาลีแต่ใช้คำว่าแปลตีกาหมายความว่าแม่มาติกาแม่บท หลังจากนั้นตกเย็นมาโยมก็ฟังธรรม ทุกคนสนใจศีลธรรมจึงบอกว่าทุกควรหนาใจแจ้งจอดบุญ นอกจากนั้นในคัมภีร์นั้นยังแสดงออกถึงวัดป่า วัดป่ามีการเจริญวิปัสสนามีการเจริญกรรมฐาน คอนสิแจ้งฝ่าสว่างทางเหลือฟังยิ่งกุกกุตโกขันนีนั่นไพ่ก่วงฟังมูสังคนาต่องกังสดานดังนี้ วัดป่าเต่าผสงเขาสู่ทินข้ามหยาบหยาบหยาเจียรจากอารามแย่งข้าเมสู่แถวทันถาม สังโฆเจ้าภิกขาจารบิณฑบาตพายแพไห่บุญได้แพไปบางทองข้องแคบแจ่งใจประกอบกรรมฐาน ย่ามคบชั้นโพดผ้าเพี้ยนลำย่ามเที่ยวแถ่แสงตาตกต่ำเว้นโลกพ้นใจแจ้งจอดย่าน ย่ามนางนั่นใจประกอบสมาธิมีสติหูเมื่อใจเลื่องเลื่อยไผผู้ปรารถนาเขานี่ละผ่านพ้นโศกทางที่เข้าควรเหน่บอนเดียวทานเอ้ย ไม่ทราบว่าฟังทันหรือไม่เป็นภาษาอีสานบ้านเราสะท้อนมาเมื่อ300กว่าปีว่าบ้านนี้เมืองนี้เคยเจริญด้วยศาสนา มีวัดบ้านเจริญด้วยปริยัติธรรมวิชาการ มีวัดป่าเจริญกรรมฐาน เวลาฉันฉันชาชาย่ามพบฉันโพดผ้าเพี้ยนลำย่ามเที่ยวแท่แสงตาตกต่ำเวลาเดินไปพระในวัดป่าสำรวมสายตาลงชั่วแอกสำรวมอินทรีย์ ย่ามเที่ยวนั่นแสงตาตกต่ำเว้นโลกผลใจแจ้งจอดย่าง ย่ามนั่งนั่นใจประกอบสมาธิ มีสติหูเมื่อใจเรื่องเรื่อย นั่นคือสติปัฏฐาน ไผผู้ปรารถนาเขานี่ละพ่านพ้นโศกทางที่เขา ควรหนีบนเดียว ที่อื่นไม่มีที่พระเจ้าเอกายโนมัคโคเมื่อกี้หลวงพ่อใหญ่ท่านเทศไปทางอันเอกทางอันเดียว เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์ของเหล่าสัตว์เป็นไปเพื่อความดับสูญแห่งความโศกเป็นไปเพื่อก้าวล่วง ชรามรณะโสกปริเทวะเป็นไปเพื่อบรรลุอริยธรรมเป็นไปเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานจึงบอกว่าเอสมัคโควิสุทธิยาทางอันนี้เอกายโนมัคโคทางอันเดียว จึงใช้คำว่าผู้เมื่อ ขออภัยอยากจะพูดกับท่านทั้งหลายว่า สติปัฏฐานสติปัฏฐานนั้น พูดกันร้อยครั้งพันครั้งก็ยังไม่เข้าใจ อาตมาอยากจะบอกท่านง่ายๆว่าสติ ปัฏฐานนั้นแปลว่าบนหูเมื่อ ว่าภาษาภาคอีสานง่ายๆว่าบนหูเมื่อ หูเมื่อสี่อันหูเมื่อขิ้ง ยาวาสกายานุปัสสนามันยาก ผู้เฒ่าจือยากยากพิจารณาเห็นกายในกายว่าสันบอกเดี๋ยวก็แล้ว บอกง่ายๆว่าหูเมื่อขิ้ง เดี๋ยวนี้ขิ้งเฮ็ดจังไดอยู่ มันนั่งอยู่หรือมันยืนหรือมันเดินมันเฮ็ดจังไดหูเมื่อบัด หูเมื่อเมื่อจะเคลื่อนจะไว้จะไปจะมา ที่เพิ่นบอกให้เฮาว่าโน โนซ้ายอย่างโนขวาอย่างโนโยกโนอย่างโนยิ้มหูเมื่อ ให้หูเมื่อว่ามันยกมันยางมันเหยียบขิ้งเข้าไปจังซี่ขิ้งนั่นคือกาย หูเมื่อคว่ำ เวทนานุปัสสนา ความสุขความทุกข์ความเย็นความร้อนความพอใจไม่พอใจหรือเฉยเฉย หูเมื่อ หูเมื่อคว่ำในใจเจ้าของ เรียกว่าเวทนานุปัสสนา หูเมื่อใจ จิตตานุปัสสนาใจเป็นอย่างไรเดี๋ยวนี้ ใจสงบใจวุ่นวายใจมีโลภะมีโทสะมีโมหะจอบเบิ่งมันคักๆคือจอบสิบเบ็ดคือจอบยิ่งนกจอบยิ่งป่าใจเจ้าของแท้แท้อยู่นี่สิบ่ฮู้จักบ่อยู่นำกันจอบ คือมันเป็นแนวยากได้บาทเนี่ยเขาจะบอกไปแล้ว พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าบ่ได้ยากบ่ได้ง่ายบนพอดีอันนี้ ทีนี้ก็มาหู้เมื่อ หู้ หู้เมื่ออารมณ์ตา เห็นหูหูได้ยินเสียงเอาตัวเดียวหู้เมื่อหู้โตหู้ โตมันหู้นั่นที่ว่าพุทธะ พุทโธพุทโธเนี่ยพุทโธจนตายกันบ่หู้ก็บ่โธให้เจ้าเอ้ย สังเกตดูพวกเราไม่มีพุทโธพูดแต่พุทโธพุทโธ บัดสิตายหายเรื่องมัด ป่าโธบาดเนี่ยว่ามันพุทโธจ่อยบาดเนี่ยอย่างที่ไปวัดอาตมา ที่วัดอาตมานี่อยู่ในป่า พระเณรทุกองค์ต้องตื่นตี 2ระฆังลั่น ตี 1:45ในระฆังลั่นให้พร้อม ตี 2มารวมกันแต่ก่อนไม่มีศาลาก็อยู่ใต้ร่มไม้ ลานกะละเวกเดี๋ยวนี้ มีศาลาแต่ไม่เสร็จ พอได้พึ่งข้างล่างมันก็มารวมกัน ทำความเพียรไปจนถึงสว่างไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตาแยกย้ายกันบิณฑบาตเช้ามาเราจะได้ฉันข้าวประมาณสัก 3:30 เมื่อเช้านี่ฉันรีบที่สุด 2 โมง 3 โมง ก็จะมาที่นี่ ฉันอิ่มแล้วก็มาเลยได้นี่เฝ้าขนาดตั้งใจเด้ บ่แม่นว่ามาพ้อกันโดยบังเอิญตั้งใจสิมากคักมื้อนี้ มันหักไก่ ทีนี้บางองค์ต้องการจะไปทำความเพียรผมมาไกลมากผมอยากจะมาปฏิบัติธรรม ท่านจะรับผมไว้ไหม อาตมาเขียนไว้ทางเข้าวัดเพื่อนเอ้ยจะมาก็มาจะไปก็ไปตามใจปรารถนา ที่วัดมีทั้งธรรมยุตมีทั้งมหานิกายอยู่ด้วยกันหมด ไปถึงนั่นให้เศร้าซะก่อนเอากององค์ออกไว้คนมหานิกายธรรมยุตก็ได้ ให้มาปฏิบัติธรรมร่วมกัน บางองค์จะถามว่าท่านเคยทำอย่างไรมาผมเคยพุทโธ พุทโธกับพุทโธมาเด้อ ให้พุทโธอยู่คู่เมื่อคู่ย่ามให้หูเมื่อพุทโธเด้อ พอเราพาตื่นตี 2ตื่นเช้ากินข้าวสวยเท่านั้น ลืมเมื่อพุทโธบาดพ่อ บาดนี่ว่าซั่น กูสิบ่ตายบ่พาตื่นแต่เด็กลุกแต่เช้ากินข้าวสวยๆพามานั่งดนกระดอกกระเดี่ยสิบ่เป็นโรคอัมพาตตายบ่บาดนี่ว่าซั่นพากินข้าวสวยๆม่วนมุบหุบยัดใส่บาตรน้ำกันเบิดบาดสิบ่เป็นโรคกระเพาะ ปาดท่อว่าซั่นเขาวัดผิดหรือบ่กูว่าซั่น ลักหนีกลางคืนก็มีผู้ลางคนลางองค์ อยู่บ่ได้พุทโธเฮียเบิดเหลือแต่ปากที่โธไปเฉยๆเพราะนั้นถ้าเรารู้สึก ตัวหู้เมื่อ พอภาษาอีสานเฮาสติปัฏฐานสี่หู้เมื่อสี่ประการ หู้เมื่อคิงหู้เมื่อคว่ำหู้เมื่อใจ หู้เมื่อหู้ อย่าจะไปว่าหลายความหลายของมันบ่จือ พระพุทธเจ้าท่านสอนชาวบ้านกัมมาสธรรมแคว้นกุลุ เมื่อบ้านเขาจะว่าภาษาอันนั้นภาษาบาลีนั่น บ่ได้หาลามมาแปลยากนะเว่าความใดก็หู ฮัลโหลกายานุปัสสนากายเยกายานุปัสสีวิหารธาภิกษุนั้นเห็นกายในกายโย ปะเนกว่าไปอีกอัจตังวาพหิทังวากายเยกายานุปัสสีวิหารธาเย้าบอกไปว่ามามันลืมไม่ทองเอากับตามก็ลืมเอาหูเมื่อซะ หูเมื่อขิ้งเดินขิ้งให้จังไรอยู่ ยืนเดินนั่งนอนยังไงก็รู้จักมันทราบชัด ชิโตวาทิโตมหิปชานติเธอยืนก็ทราบชัด ว่า เธอยืนว่าเรายืนนิสินโนวานิสินโนหิปชานติ อ่านเราอย่างทั้งหมดน่ะหมายความว่าหูเมื่อ เป็นอันว่าในภาคอีสานนี้ เคยเป็นดินแดนที่เจริญรุ่งเรืองด้วยอำนาจแห่งพุทธธรรมมาตลอด ไม่มีร่องรอยแห่งความรุนแรงแข็งก้าวเผาบ้านเผาเมืองเหมือนบ้านอื่นเมืองท่าน ที่นี้โลกเจริญก้าวหน้าวิทยาศาสตร์ก้าวไปไกล ทำให้ศาสนาของเรานี้ที่เคยมีอิทธิพลในจิตในใจ ของประชาชนค่อยๆเสื่อมลง จิตใจของผู้คนในยุคปัจจุบันก็กำลังหันไปกับโลกภายนอกกับวัตถุนิยม คนโบราณจึงบอกว่าสมัยไม่ปั่มสมัยเข่าแตกกระเด็น เบิดมาบุญคุณเถ่าสกุลว่งสิตกต่ำนั่นหมายความว่าหมดบุญญาบารมีคุณงามความดีทางศีลทางธรรม ความเดือดร้อนของโลกก็จะเกิดขึ้น เราทั้งหลายต้องการให้บ้านเมืองให้ลูกให้หลานได้อยู่เย็นเป็นสุขเราก็ต้องเริ่มต้นมากระทำสิ่งที่ดีที่งาม วันนี้จะพูดในเรื่องที่เรียกว่าแก่นสารแห่งชีวิตต้องรู้จักชีวิต ซะก่อน ชีวิตคืออะไร ชีวิตเป็นอย่างไร ชีวิตควรจะให้มันเป็นอย่างไร และจะทำอย่างไร ถ้าเมื่อไม่รู้จักชีวิต มันก็ไม่รู้จักจะเอาแก่นสารตรงไหนของชีวิต ดังที่อาตมาได้กล่าวนิเขปบทเบื้องต้นว่าอิทะเจนังวิลาเทสิสธัมมัสสนิยามกัง จิรังตวังอนุตตเปสิเสรีวายังววานิโย ถ้าท่านพลาดจากความแน่นอนในพระสัทธรรม ในชาตินี้ในชีวิตนี้ ท่านจะต้องเดือดร้อนใจตลอดกาลอันยาวนาน เหมือนพ่อค้าที่ขาดทุนอย่างย่อยยับผู้มีนามว่าเสรีวะฉะนั้นทำไมจึงบอกว่าต้องเดือดร้อนใจตลอดกาลอันยาวนาน เมื่อใดท่านยังไม่ถึงความแน่นอน ในพระธรรมนี้ท่านจะทำบุญสุนทรทานแค่ไหนให้ทานเป็นแสนเป็นล้าน ท่านจะประพฤติอย่างไรก็ตามท่านจะมีหูทิพตาทิพมีฤทธิ์มีเดช แค่ไหนก็ตาม ท่านจะทำบุญแล้วท่านจะได้ขึ้นสวรรค์ท่านเจริญฌาน จนมีฤทธิ์มีเดชขึ้นถึงพรหมโลกก็ตาม หรือท่านจะมั่งคั่งเจริญด้วยความรักและความสุขด้วยอำนาจเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็ตาม ถ้าเมื่อใดท่านยังเข้าไม่ถึงเอเซนส์ ถึงแก่นสาร อันเป็นเนื้อแท้แห่งธรรมอย่างน้อยอย่างลงไปยังไม่กลับคืน เมื่อนั้นท่านก็หนีไม่พ้นขอบนรก ยังจะต้องตกนรกขึ้นสวรรค์หรือเป็นพรหมโลกก็ยังตกนรก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระเจ้าจักรพรรดิผู้มั่งคั่งด้วยอำนาจและโภคะเต็มไปด้วยความรักและความสุข ประกอบด้วยรัตนะเจ็ดประการเท้าเธอย่อมยังความสุขในโลกนี้ให้เกิดขึ้นนานับประการ เท้าเธอย่อมทำบุญให้ทานด้วยอำนาจด้วยโภคะที่มี เมื่อเท้าเธอสิ้นบุญ จากมนุษย์โลกนี้แล้วเท้าเธอประดิษฐ์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพียบพร้อมไปด้วยนางเทพอัปสร ห้อมล้อม เจริญด้วยกามอันเป็นทิพย์ แต่เรายังกล่าวว่าเท้าเธอยังไม่พ้นจากนรก อัปปริมุตโตจะนิรเย อัปปริมุตโตจะติรฉานิโยนิอัปปริมุตโตจะวินิปาเต ยังไม่พ้นจากนรกยังไม่พ้นจากสัตว์เดรัจฉาน ยังไม่พ้นจากวินิบาตที่จะต้องตกต่ำเพราะบุญนั้นหมดได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณพราหมณ์เหล่าใดเจริญสมาธิภาวนามีกำลังจิตกล้า สามารถ นำหมู่นำคณะนำบริษัทจนเข้าถึงพรหมโลก เรากล่าวว่ายังไม่พ้นจากนรก ยังไม่พ้นจากเดรัจฉานยังไม่พ้น จากอสุรกายจากเปรตจากวินิบาต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วัฏสงสารนี้ไม่มีเบื้องต้นไม่มีท่ามกลางไม่มีที่สุด เราและเธอทั้งหลายได้ท่องเที่ยวไปแล้วในวัฏสงสารนี้เป็นอเนกชาติ เพราะอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกพันไม่ประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรม เราและเธอจึงท่องเที่ยวไปในวัฏสงสารนี้ เป็นอเนกชาติ ภิกษุทั้งหลายน้ำตา ที่เราที่เธอทั้งหลายได้ร้องห่มร้องไห้หลากหลั่งไหลออกมา เพราะความพลัดพรากจากบุคคลที่รักลูกตายเสียเมียตายจากพลัดพรากจากของรักของชอบใจ แต่ละชาติละชาติเกิดมาตายไปตายไปเกิดมานี้ แต่ละคนคนเดียวเอามารวมกันเฉพาะน้ำตามากกว่าน้ำในมหาสมุทร วัฏสงสารนี้ก็ยังหาที่สิ้นสุดไม่ ภิกษุทั้งหลายน้ำนมของมารดา ที่เราทั้งหลายได้ดื่มได้กินเจริญเติบโตมาแล้วตายไป เกิดมาใหม่ กินน้ำนมของมารดานั้น แล้วจนเจริญเติบโตตายไปชาติแล้วชาติเล่า ไม่มีเบื้องต้นทำกลางที่สุดในวัฏสงสารเฉพาะน้ำนมของมารดา มากกว่าน้ำในมหาสมุทร กระดูก ตายแล้วตายอีกมากกว่าภูเขาเวปุลบรรพต ภิกษุทั้งหลายสมัยใด เธอได้เห็นคนตาบอด หูหนวกพิกลพิการยากไร้ถือกระเบื้องขอทาน เป็นคน ยากไร้อาภัพกายวิปริตจิตวิปลาสตาบอดหูหนวก เธอทั้งหลายอย่าพึงรังเกียจเดียดฉัน เธอทั้งหลายพึงสรุปลงไปได้เลยว่า ในวัฏสงสารอันยาวนานไม่มีเบื้องต้นไม่มีท่ามกลางที่สุดนี้แม้เราเองก็เคยเป็นเช่นนี้มาแล้ว เป็นอเนกชาติในอดีตชาติ อย่าพากันขี้เดียดเธอเห็นคนทุกข์คนยากตาบอดหูหนวกเขาก็เคยบอด อาตมานี่เป็นผู้รับอุปถัมภ์ อาชมรมคนตาบอด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเดือนเดือนหนึ่งอาตมาไปเทศโยมที่ขับรถพามาเนี่ยเป็นเจ้าของรถ คนนี้ทุ่มเททุกอย่างสำหรับอาตมาแต่ก่อนแกเป็นเพชฌฆาต ฆ่างัวฆ่าควายวันละ5 ตัว 10 ตัวคิดแล้วหลายร้อยตัว เดี๋ยวนี้เลิกหมดตัวแดงแมงตัวน้อยไม่ฆ่าตัวละ10 ล้านตัวละ100 ล้านแกไม่ฆ่าเลิก มาเข้าวัดฟังธรรมจำศีลเจริญสมาธิภาวนามีรถคันหนึ่งมาคอยบริการอาตมา ไปเทศไปสอนแกบอกว่าทำความดีชดใช้ความชั่วกลัวตนเองจะตายจากไปอย่างนี้เรียกว่ามามืดกลับไปด้วยความสว่าง เวลาไปเทศที่ไหนจอดตรงไหนแกมีเงินมีทองมาทีโยมถวาย ถ้าไปด้วยกันสองคนจะพูดกันมา ซื้ออันนั้นอันนี้ให้ถวายอาจารย์ฉันแน่ จังหน่อยเมื่อหอดวัดตาบอดมาเอาเบิด เขาตาบอดนี่เมียคลอดลูกก็ต้องมาเอากับอาตมาจะไปโรงพยาบาลลูกจะโรงเรียนตาบอดอยู่แต่ว่ามีผัวมีเมีย ออกลูก อาตมาก็คอยอุปถัมภ์ นึกถึงคำสอนพุทธเจ้าว่าแม้เราเองก็เคยตาบอดเช่นนี้มาแล้ว ภิกษุทั้งหลายเมื่อใดเธอได้เห็นคือหบดีมหาศาลพราหมณ์มหาศาลกษัตริย์มหาศาลหรือพระเจ้าจักรพรรดิในแว่นแคว้น หรือเทวดาผู้รุ่งเรืองด้วยทิพสมบัติเธอจะได้ชื่นชมยินดีเลย พึงสรุปลงได้ว่าแม้เราเองก็เคยเป็นเช่นนี้มาแล้ว แท้เฮากันเห็นเพิ่นหางมีดีได้หลาย แต่อย่าสุไปอ่อนซ่อนเพิ่นหลายคิดว่าเฮาก็เคยมีคือกันแต่ศาสตร์ก่อน ภิกษุทั้งหลายไม่มีสัมสัตว์ใดไม่เคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องซึ่งกันและกัน เป็นลูกซึ่งกันและกันในวัฏสงสารอันยาวนานไม่มีเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดนี้ เพราะเหตุนั้น เมื่อใดเธอยังไม่ยังลงสู่พรหมจรรย์ประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรมเธอยังจะต้องวนเวียนอยู่เช่นนี้ ภิกษุทั้งหลายเพียงแค่นี้ก็พอแล้วสมควรแล้วที่จะเหนื่อยหน่ายไว้ในวัฏสงสาร เธอจงพยายามจงภาคเพียรประพฤติธรรมอริยญาธรรมนำตนออกเสียจากวัฏทุกข์นี้เถิดแสวงหานิพพานอันเป็นที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ที่เกษมแห่งโยคะเถิด อะไรคือสิ่งที่เราจะไปสู่พระนิพพาน เดี๋ยวนี้ถ้าพูดถึงนิพพานแล้วรู้สึกว่า ชาวพุทธเรารู้สึกอ้างว้างหวงเหวง บ่อยากได้ปันใดได้เนี่ยกันสิว่าให้ไปนิพพาน นิพพานไปบ่พอใหญ่ไม่ใหญ่ว่าสำคัญเอาอีหลีในใจเลิกๆบ่อยากได้ เพราะนิพพานไม่มีโลกไม่มีผัวไม่มีเมีย นิพพานยิ่งก็บอกว่านิพพานังปรมังสุญยังว่างอย่างยิ่งคือพระนิพพานโว้ยจะไปจังใดบัด เรายังไม่มีพื้นฐาน ยังไม่มีพื้นฐาน ทีนี้คนก็เลยไม่ปรารถนาที่จะไปสู่พระนิพพานถ้าบอกว่านิพพานคือเมืองแก้วค่อยแน่จังหน่อย ทีนี้ทุกวันนี้โลกเจริญก้าว